งูพี่งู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 ข้ามฝั่งไอ้สิ
โอ้ย
นั่นนั่นนั่นเร็วเร็วเร็ว
ครับผม เจออะไรเจออะไรพี่บ่าว
งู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 
งูเหรอ
นั่นนั่น
เจองู FC
อยู่พญานาคหรือเปล่า
เจองูเจองู
เอามันลบแล้วลบแล้ว
เดี๋ยวมันก็โผล่
เห็นเราวิ่งมันก็หายหยุดมันก็นิ่งเลยว่ะเฮ้ย FC
เจองู FC
งูข้ามน้ำนะครับผม เอาหายเลย งูหรือพญานาควะเฮ้ย โอ้
เจ้ามันยังอยู่ไหม
ยุย
เจ้ามันจะโผล่อีกไหม
โผล่ไม่โผล่ไม่โผล่มันก็ตายแหละ
เจองูนะ
ไหนวะ
FC
รอสักครู่นะครับผม มีลอยน้ำไปสายอะไรเมื่อกี้เนี่ย
เจองูแล้วลอยข้ามน้ำ เพราะว่ามันไปทางอื่นแล้วนี่
ไม่ไปนะนี่โผล่มาแล้ว
เจองูนะ FC มันลอยน้ำอยู่เมื่อกี้มันเห็นเรามันมุดหนีเลย
งู งูตัวเริ่มเนาะ
ยาวประมาณ20 กว่าเมตรอ่ะ
ได้เลย FC
มันจะโผล่ <laughs> มันจะโผล่ให้เราได้ถ่ายไหมเนี่ย
เดี๋ยวรอครับรอสักครู่ครับไม่โผล่มันก็ตายแหละ หายไป
เฮ้ยนั่นไง
ไม่ใช่ปลา เน่
เฮ้ยนั่นนะโผล่ขึ้นมาเลย
โอ้โห ใช่ป่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ไปแล้ว
เข้าป่าแล้วเรียบร้อยเห็นหน่อยเดียว
อ้าวหายแล้ว อ้าว
โอ้ดีที่ซูมทันนะ FC เจองู2 ครั้งเลยวันนี้
ใส่มีคู่รัก
โอ้ตายแล้ว สงสัยคนรักจะมาหา
โอ้เนี่ย
คน
ไม่ใช่
รักจะมาหา
คนที่บ้านเหรอ
น่าจะเป็นคนรักของเจ้าอ่ะจะกลับจากกรุงเทพ
ตัวใส่อยู่ นะครับผม FC โอ้
นี่นะบรรยากาศเนาะ
เห็นงูลอยน้ำเมื่อกี้ FC นะ
บ้านเราเนี่ยมันดีเนาะ
โอ้ตัวนี้สวยเนี่ยมุมนี้สวยเนาะ โอ้สวยมุมนี้
สวยดีเนาะ
FC โอ้ผมชอบมากเลย
ตรงนี้สวยสวยสุด
นะครับผม
โอ้มันโล่งดีเนาะ น่าทำแบบแพลอยน้ำเนาะ
นะดีนะนี่
ทำแพลอยน้ำแล้วให้แบบ
นะครับผม FC
นั่งเล่นเนาะ
ฝั่งนี้ก็เป็นนาปรังนะครับผม
พักผ่อนหย่อนใจ
เป็นข้าวนาปรังที่ ยังไม่ได้เกี่ยว
สังเกตดูว่านาปรังเนี่ยเขาเริ่มทยอยโอ้
แต่แล้วกล้อง ผมมัวเลย นะครับผม FC
โอ้ลืมเลยจะพูดอะไร
นะครับ
ซูมทีเดียวลืมเลย
ครับ ก็ เป็น นี่สวยงามเนาะอันนี้คือเป็นตรงที่
พี่บ่าว
ฮะ ยายคออัยู่
ว นไหนเราจะมาทำบันไดให้ยายคอ
นะครับ เดี๋ยวมาว่าก่อน
มีสักวัน
นะ
เฮ้ยรถคุณยายนี่
นั่นคือยายคอนะผม FC ยายคอก็อยู่ตรงนั้นนะครับผม คือก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะก็ ท่านก็นอนเกยตื้นนอนเกยฝั่งครับผมตรงนั้นนะ FC
นนยายคอเราใน FC
ยายคอนะครับผม ตรงที่เรามาขอหวยบ่อยๆนะครับ FC เดี๋ยว งวดนี้ถึงแล้วก็มาขออีกนะครับผม FC เดี๋ยวเขาก็ให้ไม่ให้ตัวตรงสักทีนะผมก็มีคนถูกอยู่นะ
เราแวะไปดูตรงฝายชะลอน้ำสักหน่อยดีไหม
ไป
เพราะเราไม่ค่อยได้มาถ่ายตรงนี้เลย
ไปเลย
อุ้ย คนก็มีคนเยอะแน่ตรงนี้นะ
โอ้ข้าวเว้ย ข้าวล้มอ่ะสวยมากเนาะ
มันนาปรังมันล้มได้ด้วยเหรอ
ล้มดิมันสวยเกินเนี่ยโอ้ดูดิไม่น่าเชื่อนะว่าข้าวจะล้มเนาะ
มันโคตร
ข้าวสวยสวยเกินเนี่ย สวยเต็มคาราเบลไง
โอ้
นะครับผม FC นี่นะครับผม
โอ้ยนี่น่าจะสุกแล้วนี่
โอ้ สุกแล้วข้าวสวย
สุกแล้วนี่
นะ
โอ้
นี่ครับผม ยูทูบเบอร์ไปดู
ดูเกลือนเนาะไปดู
ไป
ฝายชะลอน้ำ
ครับผม FC
เพิ่นจะไปใส่เบ็ดนะ โอ้เพิ่นไปใส่เบ็ด FC
เออ
นะ สังเกตดูว่าเพิ่นมีเบ็ด ใส่ข้างหลังมาด้วยนะ
เบ็ดใส่เบ็ดหรือว่าใส่ถือไม่รู้
ใส่เบ็ดใส่เบ็ด
<laughs> บ้านเรามันก็มี หลายอย่างอะไรเงี้ยในมุม
นี่ FC ตรงที่เป็น
เนี่ยมาดู นะครับผม
ฝายชะลอน้ำเนาะ
นี่นะครับผม
ตรงนี้น้ำตื้นๆนะ
เชื่อหรือเปล่าตอนที่ก่อสร้างมันพังลงนี่เนาะ บุ้มเลยโอ้น่ากลัวมากนี่ฝั่งนี้ FC ตุ้มลงมาเลยเขาทำใหม่นั่นนี่
นี่ FC
นะครับ นี่ครับผม โอ้เนี่ยน้ำลดลงมาเยอะเลยเนาะ
โอ้โห
นะครับ FC นะ นี่บรรยากาศยามเย็นนะครับสวยๆนะครับ FC
ดูดิพระอาทิตย์ตก
นะครับผม บอกไม่ถูกนะว่าความสวย แล้วก็หลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออกซิเจนก็เต็มนะครับผม
เออเนาะมันสูดหายใจได้เต็มปอด
เต็มเลยแหละนะ
มันต่างจากตอนที่อยู่กรุงเทพเลย
ใช่ PM คงไม่มีหรอกผมว่านะ
โอ้ 2.5อะไรไม่มีแล้ว
มีแต่ 2.0 นะครับ FC นี่ฝั่งนี้ก็มีข้าวนาปรังนะครับนะ แต่ไม่เยอะเท่ากับฝั่งทางผมอยู่นะครับ
สองฝากฝั่ง
เรามาดูฝั่งนี้ด้วยนะ FC
นี่บางคนเขาไม่ได้มีโซลาร์เซลล์เขาก็จะใช้เป็นสูตรโบราณ
เครื่องสูบรถไถ
นี่โอ้มันลงไปได้ยังไงนะ
รถไถดึง สายพานยาวใช่ไหม
โอ้ ดู
สายพานยาวเลยโอ้
ดูก่อน โอ้พี่บ่าว
สายพานยาว
เขาทำเป็นทางเลยนี่
ดูครับ
โอ้
เขาจะมีสายพานเนาะ
มันจะมีโอกาสลงไปห้วยไหมเนี่ย
ไม่มีเขาล็อกกันหมดแล้วนะ
ไม่มีเนาะ
ดูเขา
โอ้
ล็อกตัวผ่านโมเล่เลยนะ นะครับผม FC
ล็อกไปหมดแล้วเนาะ
ไม่ลงล็อก
นี่ใน FC เพิ่นก็ ทำเป็นทางลงไปสู่
โอ้หอยเอ้ยหอยขมหรือหอยเชอรี่นะวะ นี่นะผม FC นี่ครับเป็นที่ขั้น ประตูระบายน้ำก็ว่านะประตูระบายน้ำนะครับผม
เป็นประตูระบายน้ำใหญ่
ครับผมก็กั้นไว้
สำหรับลำห้วยของเรา
กั้นไว้ให้กับใช้กับพื้นที่ก็เยอะพอสมควรครับ FC สูบน้ำก็ทำน้ำปรังก็ได้หลายร้อยไร่อะนะครับผมนี่น้ำยังเหลือเยอะนะเยอะอยู่ ยัง
ว่าง่ายทำนาทั้งปีไม่หมด
ทั้งปีไม่หมดครับไม่หมด
ทำต่อเลยก็ได้เนี่ยน้ำเหลือ
ได้ครับได้นะครับผม
สูบยังไงก็ไม่หมด
ครับผมเยอะนะครับผมสบายใจนะครับหายห่วง
มันควบปีพอมันคงไม่มีโอกาสหมดหรอกผมดูแล้ว
ไม่หมดไม่หมดไม่หมด
โอกาสหมดน่าจะไม่มี
เพราะมันเยอะไง
แต่ลดลงมานิดนึง
อันนี้ไม่ใช่ตื้นนั่น30 เมตรเนี่ย3 เมตรนะ
โอ้
2 เมตร 3 เมตรได้เนี่ย3 เมตรได้3 เมตรเนี่ย
ฮะตรงนี้เหรอ
3 เมตร
ตรงปากมันเกินแล้ว
3 หรือ 4ไม่รู้ผมไม่แน่ใจต้อง
เกิน
ไม่ต่ำกว่า3อ่ะ นั่นแหละ
คุณดูตรงนู้นมันมีที่วัดระดับน้ำอยู่
ที่วัดเหรอที่วัด
ที่วัดนะ ตอนที่เขาสร้างนะผมเห็นมันลึกเลย
เหรอเออ ใช่อยู่ ผมมาอยู่ มาอยู่ มาดูประจำอยู่ มา 4 เมตรเนาะ
นั่นแหละ ประมาณ 5 ไป 5
เออ นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วทำนาปรังอีกรอบหนึ่งก็จะไม่หมด FC ก็ขอบคุณครับนะ ชลประทานนะ เขายังมองเห็น
ขอบคุณชลประทาน
เออ นะครับผม นะ
ขอบคุณในหลวง
เออ นั่นแหละนะครับผม
ขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับผม
ที่มาทำฝายชะลอน้ำให้ชาวบ้าน
คือมีนี่ปั๊บนะ มีตรงนี้ปั๊บก็ชาวนาก็เริ่มทำนาปรังเลย
โดยทุกปีเนี่ย แถวหมู่บ้านเราเนี่ยไม่เคยมีใครทำนาปรัง
ไม่มี ไม่มี ไม่มี
จะอาศัยแต่นาปีล้วนๆ
ใช่
แล้วทีนี้พอเขามาทำฝายชะลอน้ำตรงนี้ ได้ประมาณ 3 ปีแล้วเนาะ 4
3 ปี 3 ปี 4 ปี
ประมาณ 3 ปี 4 ปี
เออ
นะ ก็เริ่มมีการทยอยทำนาปรังกันเนาะ เพราะว่าเริ่มเห็นแล้วว่าน้ำมันพอ
ใช่ไง
นะ
น้ำเหลือเฟือ น้ำเนาะ
นี่นะ FC สังเกตดูชาวบ้านในละแวกนี้ก็จะทำนาปรังกันหมดเลย
ครับผม
นะ โอ้ อันที่จริงถ้าเกิดทำถนนลัดไปนี่นี่ใกล้เลยเนาะ ใกล้กุสุมาลย์เลยเนาะเรา
นะ นั่นมีถนนนั่นนะ ถนน นี่ก็เข้าตัวอำเภอได้นะ แป๊บเดียวนี่ แต่ว่ามันไม่มีถนนไง
ถ้าเกิดทำถนนลัดไปนี่แจ๋วเลยนี่เนาะ
ก็รอ เราอยู่ทันหรือเปล่าไม่รู้ สวยเราไปแล้ว
จะไปแล้วบ่
ไปแล้ว
เอา โอเค พา FC มาชมธรรมชาตินะ FC
ครับ
ตะวันตกดิน
ครับผม
ก็เป็นคลิปนะ ธรรมชาตินะ FC ดูแล้วไม่เครียดนะ
ครับผม สบายๆ ครับผม
เอา โอเคครับ
โอเคครับ รอครับ รอ สวัสดีครับ